เอาล่ะ นี่ก็คือ Gorebox ครั้งแรก ที่เล่นแบบไม่ได้อัด ที่เล่นแบบอัดหรือไม่ได้อัดอะไรวะ
Good job.
ตอนนั้นที่อัดไปเพื่อนโทรมาหา แล้วก็แหลก แล้วก็ต้องมาอัดใหม่ อะไรอีกวะเนี่ย ผมต้องการเอาอันนี้ออกมาจากเลยแป๊บนึงนะ แป๊บ มันไม่ออกมาทุกคน มันไม่ออก ตืด โอเค มาได้แล้ว มาได้แล้ว ให้มันมาอยู่ตรงประมาณนี้ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรเลย โอเค ตอนนั้นแหลกมาก ไม่ได้เล่นเลยแหละ เทียบไม่ได้อัดเลย เดี๋ยว นั่นไงว่าแล้ว เอาไว้ตรงนี้ก่อน ทุกคนผมจะมาบอกอะไรว่าเสียงเกมมันโคตรดัง ผมก็เลยจะต้องมาพากย์เองเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบมีเสียงอะไรดังๆแบบเนี้ย บอกเลยว่าดังแน่นอนเลยนะครับ ก็ผมก็เลยจะต้องมาพากย์เลยนะครับ เพราะมันเสียงดังมาก ถ้าเอาไปตัดต่อนี่โหคนตัดต่อแม่งไม่ช้าเลยเหรอ เลยว่าโฟแม่งน่าจะอันนั้นแหละ น่าจะปวดหัวเลยถ้ามันได้ยินเสียงนี้นะครับ ผมก็เลยต้องมาพากย์แบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะพากย์ต่อเลยนะครับ นี่แกมาทำฉันทำไมเนี่ย มันบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะ แล้วเราเป็นปรับอมตะนั่นแหละ แล้วก็ปรับ แบบบินไม่ได้นะ โอเค ช่าง ครับ ไปเลย อุ้ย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  ลืมไปบินไม่ได้ โอเคนะครับ ก็เลยต้องกระโดดนะ ว่าบินนั่นแหละดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ เอาปืนออกครับ ปืนที่กันนะครับออก และมันก็ ไม่มีอะไรที่ดีเลยนะครับ แต่ผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเรายังไม่ฆ่าบอสเนี่ยมันจะมีปืนกาวิตี้ให้เราไหมนะครับ โอเคไม่มีนะครับ ปืนกาวิตี้นั่นแหละดีแล้วนะครับ โอเคแล้วผมก็จะเสกซอมบี้มาไว้ตรงนี้นะครับ จะฆ่าแกมาเลยจ้า ซอมบี้อัปเดตใหม่แล้วเนี่ย เพราะว่าซอมบี้อัปเดตใหม่นะครับทุกคน เนี่ยมันตีท่าใหม่ด้วยอ่ะ ทุกคนดูดิ มันตีท่าใหม่ดูดิ มันยืนด้วยทุกคนดู มันยืนด้วยทุกคน มันยืนด้วยอ่ะ เห็นไหมทุกคน มันยืนได้ด้วย แล้วผมก็จะเอาอะไรมาสู้ดีวะ เอาปืนละกัน เอาปืน เอาปืนนี่แหละ อ่ะ สู้กัน มาเลยไอ้ซอมบี้หน้าโง่ ย่า ย่าย่า เป็นไงล่ะ โอ้เมื่อกี้ยิงใส่คนเฉยเลย ผมจะลองใช้ สูตรดูนะครับว่ามันจะใช้สูตรได้ไหมนะครับผมจะลองดูนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้สูตรได้หรือเปล่านะครับ สูตร set skin Mighty เนี่ยไม่รู้นะ ผมจะลองใช้ดูนะครับ โอเคโอเค โอเคนะครับผมพิมพ์ Mighty ไม่ออก จะลองดู แบบโอ้ ช่างแม่มเหอะโอเคนะครับ เดี๋ยวอุ้ยเกือบลงไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดลองนะครับ ทดลอง Shadow นะครับว่ามันจะ ตีไหม ไม่ผมจะมาทดลองครับว่าไอ้พวกซอมบี้อะไรเงี้ยมันตีท่าใหม่ใช่ไหม แต่ผมจะ เฮ้ยนี่ผู้หญิงนี่หว่าเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ ผู้หญิงอ่อนแอนะครับเราต้องเอาผู้ชายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบกับผู้หญิงกับผู้ชายนะโอเคแล้วเราก็จะเอา
โอเคนะครับแป๊บนึงนะครับทุกคน
แป๊บนึงนะเสียงแจ้งเตือนโอเคนี่คือชาโดนะครับผมก็จะเอามาเลยอุ้ยโห อันนี้น่าจะโหดกว่าบอสนะหรือว่าอะไรนะครับคน ชาโดน่าจะ อันนั้นนะครับผมจะเอาแค่ตัวเดียวนะเพราะว่าผมจะเสียแค่ตัวเดียวไม่งั้นแหลกนะครับ โอเค เอาคนไม่ได้เหรอ โอเคเอาคนมาแล้วกันว่ามันจะเปลี่ยนไหมครับคนผมจะลองดูว่ามันจะเปลี่ยนไหม โอเคนะครับ โอเคโอเค หืม โหจัดการทีเดียวได้เลยเหรอ เก่งนะเนี่ยชาโด ชาโดนายเก่งนะเนี่ย โหดูดิโอ้ยยืนมองด้วยยืนมองด้วย ชาโดไม่กลัวเลยเหรอ โอเคผมจะเสกบอสมานะครับ โอเค นี่คือบอส โอเคและมันก็จะโดนต่อย ไม่ใช่โดนต่อยดิโดนตบนะครับเอาไอ้นี่มาแล้วผมก็จะเอาบอสมาสู้กับ ชาโดนะครับ ผมจะลองดู ว่าบอสจะสู้ชาโดได้หรือเปล่านะครับ เอาบอสมาตีไอ้นี่เหรอ เฮ้ยโอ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 ้ย อะไรวะเนี่ยลบก่อนลบก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรนั่นเนี่ยโอ้ โอ้ ไอ ลบโอเค บอสออกก่อน โอเค ไม่มีเสียงช่างมันนะเพราะว่าเสียงเกม มันแหลกมากๆไม่มันเสียงโคตรจะดังเลยนะ มันดังเกินพิกัดนะครับผมก็เลยจะต้องอันนี้นะครับ มันดังเกินนะครับ โอ้โหทุกคน ศพชาโดดูดิโดนอะไรนะชื่ออะไรนะผมจะเรียกวันว่าฮีโร่บายนะครับดูดิโดนต่อยทีเดียวตัวหลุดเลยนะครับ โอเค และเราก็จะมาตรงนี้ เพื่อวางอิฐนะครับ ไหนว่าอิฐแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน หาอิฐก่อนนะครับ โอเคเจออิฐแล้วนะครับ แล้วเราก็โอ้ยังไม่เจอดีกว่าลืมโอเค ภาคนะครับผมไม่ได้เล่นนะอันนี้ผมภาคเมื่อผมไม่ได้เล่นโอเคแล้วเราก็เอาโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มันต่อกันเอาใหม่ เราก็เอามาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผมที่ผมวางอิฐเนี่ยผมจะเอาทหารมานะครับไม่ใช่ทหารฝั่งลายไม่ใช่ทหารฝั่งเรานะฝั่งลายนะครับที่มันถือปืนที่มันยิงเร็วๆอ่ะ ไอ้ที่ใส่หมวกกันน็อกสีแดงอ่ะทุกคน ผมเดี๋ยวผมจะลอง ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับโอเค ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคและผมก็จะ อะไรวะเนี่ยโอเค เสกมา โอเคมันไม่สู้กับบอสครับ เพราะว่ามันเป็นฝั่งเดียวกันไงทุกคน มันเป็นฝั่งเดียวกันก็จริงแต่บอสมันตีหมดเลยนะครับยกเว้นในด่านของมันนะครับมันจะเสกไอ้นี่ขึ้นมานะครับ โอเคซองยาวนี่ยิงเลย บอสเป็นคนเปิดก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตื้อ นะครับทุกคนดู เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเหมือนเห็นอะไรไหมครับ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นใต้บอสตัวเนี้ยมันเป็นสีแบบ คนแบบ ไอ้นูโดลตัวไอ้ไม่ไอ้คนแบบปกติเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนดูดิทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยถ้าเราขึ้นมามันจะไม่เห็นนะครับ ทุกคนลองดูดิ นี่ทุกคนมันทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนน่าจะเห็น แบบต่อตาเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวค่อยดูนะครับแต่ผมต้องมาพากต่อครับ โอเคเพื่อน นายเฮ้ยโอเค มาช่วยนี่เร็ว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 เดี๋ยวเสกมาเยอะๆเลย ปะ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 โอ้แหลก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 อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะไม่ได้เล่นในคอม โอ้โหโดนต่อยโอ้ ปิวเลยไอ้นั่นน่ะโอ้ โหถ้าโดนบอสต่อยนะเนี่ยเราจะเป็นยังไงวะเนี่ย นี่ยิงช่วยยิงช่วยบอสฉันยิงช่วย รู้จักซองยาวหรือเปล่าเพื่อน เจอซองยาวไปกิน เดี๋ยวได้เจอซองยาวเร็ว นี่ดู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 โคตรเท่ หมายถึงซองยาวนะครับ โอเคแล้วก็ ยิงยิง ยิงมั่วซั่วเลยนะมันได้เล่นในโทรศัพท์ไม่ได้เล่นในคอมนะครับเอ้ย โหทุกคนดูดิบล็อกมันตีไอ้นั่นไปปิวๆเลยนะหรือว่ามันไหลตกปะวะ น่าจะไหลตกไปนะครับบอสน่าจะตุยตูดมันนะครับแล้วก็ไหลตกเลยนะครับ โอเค ทุกคนดู map ดิครับทุกคนดู map ที่เขาสร้างขึ้นมาครับ ทุกคนดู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 นี่คือตอนที่เขาสร้างครับนี่ การที่จะสร้างไอ้ map มันเนี้ยมันยากนะมันยากตรงที่ขอนไม้เนี่ยนะครับ ขอนไม้มันเยอะนะครับมันก็เลยต้องสร้างนะครับ เกมเนี้ยสร้างมาให้ทุกคนเพื่อผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายในการ แบบโกรธเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็มาฆ่าเพื่อนเลยไม่ใช่ มาฆ่าไอ้นี่ไอ้พวกนูโดไอ้ไม่ใช่ไอ้พวกตัวไอ้เหลี่ยมๆไอ้หัวเหลี่ยมอะไรหัวเหลี่ยมอะไรเงี้ยคนก็มาฆ่าเล่นได้ครับ ผมไม่รู้คลิปนี้จะติดเหลืองไหมแต่ก็ช่างแม่มเถอะนะครับ มันก็ว้าวอ่ะทุกคนดูดิ ผมโยนมันไปนู่นโอเคตัวแตกเรียบร้อย นะครับ โอเคนะครับอาจจะเงียบไปนิดนึงนะแล้วก็จะทุกคนดูศพดิโอ้ยเอ้ยบอส ช่วย ผมจะมา ลองสู้กับ โอ้ยนั่นไงเลยอีกตัวหนึ่ง บอสมาเลยอีกตัวหนึ่งเพื่อน ฉันจะขับรถ ว้าวเดี๋ยวช่วยมันก่อนไหนวะ โอ้ เมื่อกี้ขอโทษนะครับที่เลย โอ้ เมื่อกี้เพิ่งกินน้ำอัดลมมาเลยนะมันก็เลยเพิ่งเลยนะครับ โอเคบอสฉันช่วย นาย โอเค ลงเบาๆนะครับโอเค โดนทับแล้วเพื่อน โอเคนะครับ ก็ใกล้กำลังจะจบคลิปแล้ว เลยประมาณ3 นาทีนะครับก็จะจบคลิปแล้วโอเค ถึงในตอนอัดคลิปอาจจะไม่รู้นะแต่ในตอนที่กำลังจะมาพากย์เนี่ยก็คือรู้นะครับเพราะว่ารู้มาก่อนเพราะว่ารู้ก่อนที่จะมาพากย์นะครับโอเค นะครับ ทุกคนอยากดูตาไอ้บอสนี้ไหมทุกคน ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นตายังไงถ้าเรา ไปอยู่ลึกๆประมาณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนดูดิ ดูบอสดูตาบอสมันนี่ผมซูมไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมไปซูมตอนที่ คนตัดต่ออันนั้นนะครับ โอเค นะครับนี่โอเครอบ ผมจะลองมาสู้กับบอสดูนะ นี่เนี่ย นะครับ โอเคเราแคลนเราก็จะ ผมปรับไหมผมจะปรับแบบให้มันมาสู้เพราะว่า มาเลยหัวเวนมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยมาไอหัวเวนเลย เฮ้ยนี่จับแม่มเลย เกมบั๊กทุกคนเกมบั๊ก โอเคครับมันเป็นที่โทรศัพท์ของมันไม่ใช่เกมที่เกมบั๊กหรอกครับ โอเคแล้วเราก็จะมาสู้กันเลยนะไป มาเลยวิ่งวนนะครับ มาตรงนี้เลยถ้ามันมาตรงนี้ อู้เสียงปืนมาจากไหนวะ อ๋อ ไอ้ใต้นี้ใต้นี้โอเค นี่ไอ้ใต้นี้ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่าผมพากย์แล้วผมและถ้าผมเอามาใส่เสียงจริงๆเนี่ยไม่งั้น นั้นเกินครับทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิดูดิตามันดูตามัน ผมจะลองเอา sniper ดูนะว่ามันจะสามารถดูนั้นได้ไหม เฮ้ย ดูทุกคนดูดิ ผมจะลองถอยไปไกลๆดูนะว่า ถ้าผม จะลองถอยไปไกลๆดู เฮ้ยมันยังเป็นอันนี้อยู่โอเค โอเค เฮ้ยมันยังไม่ได้เป็นตานี่นะ ไปไกลๆดู นี่โอ้ยมันยังไม่เป็นยังไม่เป็น นั่นทุกคนดู น่ามันกลายเป็นอันนั้นละยิงแม่ม แล้วก็ ยิงแม่มเลยยิงแม่มเลย แสดงว่าผมยิง แม่มมากๆเลยนะครับ ไอ้ตัวนั้น มันทำให้ผมเล่นแล้วสนุกเลยนะคะโอเคแล้วเรามาต่อกัน part หน้า